सिम से कूमे चीगनी नीनी दा तु तो दा थोन ला भाई तेना पतल है पतली मे ला भाई मैने वै त लाटो खे ने बेठे विडियो नम ए लोने सो ना ना होटे हे तना ना मै हे ये हे नमे वे विद्यो लाने จำแม่วิดีโอ l e a r ปราชญชาร์ริเอาว่าจะเฮปนัดกันนะ The Video Learn นะมาซิมิสิกัน l e a นี่ว i d e o Learn นะมาซิมิสิกัน l e a นี่วิธีเทนแอกฤษกับแค่วิธีเทนแอสซอร์ซีแค่วิสาแค่นั่นได้เห็นนะมาซีจะแม่เวบวิดีโอเล a r ให้นะมาซิมิสิกัน l e a เจอก็ให้นี่นีมาซีจะแม่เวบวิดีโอนั่นเห็นน่ะมาโอ้อรุณก็มาบีทป่บเตอรขีเตซีตัวบิ๊แม่ตัตาตีกัมดน่ะมันเซนี

สูสอาดเฉลี่ยเฉลี่ย่นเห็นมันน้อยเลืแม่เลครู้หน่อไหม่เดออันรชอบไปวีซ่านั่นนี่แต่เด้อาชอบไปวีซ่าปลาปรวั้าขี้ปลาเชอบไปวีซ่านมันอันเราได้เห็นมันเป็นเมลอไปรู้ไนี่เป็นเมลอไปรู้ไว้เป็นเมซีปีเราเปียซีไเนี่ยเวคนน่ะมาแค่เดออ่อากูกับเปียปมุดอันเบกกูดือพูดล้วจากีนี้อย่่ตนานี้ั้ซีมาน

จะไม่ได้ละแม่เล็แค่ไหนมักคุยมัคุยสิลีเลมาสิสิการโนบิได้เดสิกิ๊ที่ดบิได้ปะเดสิการโทรฟรีคิมาสจ้อุบเดสิพาสปอนับบ้างไหมเดสิวีซ่าโอ้ยวีซ่าอมาวีซ่านับบ้าไหมเดสตัดอีพี่ก็เห็นสิจ้อุดหัวแต่เป็นเจ้าอุดหิบิเดสี่กสีุลอบเช้าเสียสิมันอะไรนี่เด้อเล็กแค่ไหนมาพิจิณามีมีหัวนะแม่ราอีอเมือวันมิกโก้ม่ราคนไหนเนี่ยมาสิหน้าเสนนล้อเสกยัยพูดอะนี่ အနောက်ဖိနောရောက်ခဲ့ရနရာအရေးကြီးကောခုနလေလာပိုင်းမှာမလာတော့မနေရငါလာပိုင်းတော့ပါကဲတဲ့စံလာပိုင်း၂၀၂၅တာပြရင်ဟင်းနေနေစက္ကနိုပရီကိတ်နမှာ TDAC form ရှောက်လောက်နမှာစတဲ့ဖြစ်လို့နေနေဖြစ်လို့နေပတ်တက်ခဲ့တဲ့ဟင်းနမှာဖြစ်လို့နောက်ချဟင်းနမှာအနိရတော့ကစက္ကနိုတလက်ပရီကိတ်တော့စောနာဟဲတောင်းရဲ့အချို့အနေအဆောင်းမှာတောင်းရဲ့အချို့ကဟဲစဖြစ်လို့ โอเค่ลุยนาโอเคปังเินนาการโนต้อ่กีไปให้เเปพี่นนี่เจมาพี่นนนี่มอนนัละโอเคปะนาโซน้าโซน้าโซนี่นมาตัวบีโอเคปะสุดละตับีชิทอกแกก็อุนัลอก็ห่โอเคปเวนน้าเวสิพี่นีมาอ่นักจ้าก่นี่โอเคป่ะเว้นน้าเวสิพี่เนี่ยมานักจาก่กอี่จามาสิพี่นนพีนนี่เราชอะรชคุนักลอกก็

อ่าคุยด right, really? okay. oh, ้วยกันชดับปป่ะช่มลุเตะบัเต้เตัวก็อเอบดัชฮกูเบเกูรีกูเบบัเตเบนี่เปเจียเตะว่น้าแวปลอมมึมีจอกาพอพพลก็เะไปูเปผูแต่วาเบซวอันน้นเธอนฮู้ใช่มจกามีจการนอาลก็เก็เหอ a l r i เนียน่มาวิดีโอรู้กมาดวสงที่ T A นะก็เะ h a i l a n d Digital ไร i v a l Card นมาชตัวเบงาลบายเตยนี่งาลบายโนฮะนมาชตัวเบ คืดกาน้พิีกนดก้ฮะตัวแบพี่โนนเนี้พี่โนนเี้ิจจามาลิยโนะเอาแก้บ้านออกมาตัวแบพิทัวคุ่นกฮะพี่โนนเนี้ยชอมาแรกชอนี้เอาแกวแบบโนะไว้ในมาผึ่ชื้อเจ้าฮะหมนะไโซนะโอเคแบโซนะไว้ให้น้ำมาหน้าโซ่ก่อนโอเคปั่นดนได้ให้นมาหน้าจักแกโอเคแบบนเอรไว้ให้นมาหนอกจากแกพนักก็ฮะ เบอร์วิดีโอกวดคออเลเข้าแม่กูแบบบีเว็บไซต์กูบาจะตีได้แค่แม่แค่กันไม่หาดกดัิกาคนโนงมาตาเปงงาลาบายปาาคนโนพรีกินอที่อย่งนี้แคนี้ T D C alright เดี๋ยวนี้พี่ช่า